ว้าว ผัดหมี่ใส่ผักไชยากินกับข้าว ผัดแบบกินกับข้าวจ้ะพี่น้อง มีไข่เยอะก็ใส่เยอะ มีไข่น้อยก็ใส่น้อยนะคะ อันนี้ผีห่อหนึ่งก็ใส่ไข่2ฟอง ผัดหมี่ค่ะพี่น้อง สมัยตะกี้สมัยตาพ่อตาแม่ ยามเอาบุญเนาะพี่น้องยามเป็นบุญเป็นงานสาวขอนแก่นเป็นเด็กน้อยตะกี้เพิ่นก็จะผัดหมี่มีผักหยังอยู่ในบ้านในสวนเพิ่นก็เอามาใส่ บ่ว่าจะเป็นผักตำนิลเนาะ ผักปลูกอยู่สวน ผัก คะน้ากะหล่ำหรือว่า ผักหอมต่างๆนะพี่น้อง ถ้าบ่มีอีหลีนะเพิ่นก็จะเอาพริกเนาะตำพริกตำกระเทียมยามบุญยามงานเพิ่นก็จะผัดกินกับข้าว ยามไปโฮมบุญเนาะพี่น้องโฮมบุญจั่งซี้เพิ่นก็จะห่อผัดหมี่ให้บุญคนตายบุญแต่งงานบุญอะไร เพิ่นก็สิผัดหมี่ทั้งบ้านเราเพิ่นก็จะ มีกากหมูเนาะมีกากหมูใส่กากหมูใส่ไข่ ไข่ก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้อง แต่ว่าเวลาเรามีผัดหมี่น่ะเรากินกับข้าวเด้พี่น้องเพิ่นก็เลยใส่พริกนำ มื้อนี้จะมาผัดแบบใส่พริก กินกับข้าวได้ ผักชะยาเก็บมาแต่บ้านจ้ะพี่น้องผักชะยาเก็บมาแต่บ้าน ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ ใส่ไข่จ้า ตามด้วยผักไชยาจ้า โอเคจ้า ว้าว ผัดหมี่ใส่ผักไชยากินกับข้าว ผัดแบบกินกับข้าวจ้ะพี่น้อง มีไข่เยอะก็ใส่เยอะ มีไข่น้อยก็ใส่น้อยนะคะ อันนี้ผีห่อหนึ่งก็ใส่ไข่สองฟอง โอเคค่ะ สูตร ผัดหมี่ใส่ผักไชยากินกับข้าวนะคะ อร่อยจ้ะพี่น้อง อร่อยจ้า โอเคจ้ะพี่น้อง ผัดหมี่ใส่ผักไชยา กินกับข้าวก็ได้นะคะ หรือว่า กินเล่นก็ได้ ถ้ามีแคบหมูก็แคบหมูลงนะคะพี่น้อง ผัดใส่ไข่ ผัดแบบลาวๆบ้านเฮานะคะพี่น้อง ผัดแบบ สมัยตะกี้ไปเอาบุญเอาทานเนาะ เพิ่นก็จะตำพริก พร้อม กินกับข้าวได้พร้อม มีพริกนะคะ สาวขอนแก่นมีพริก กินกับพริก อร่อยจ้ะพี่น้อง พริกอร่อยจ้า อื้อหือ กินคนเดียวยั่วๆจ้า อื้อหือ ทำไงพวก <coughs> พริกขึ้นดัง อร่อย บ่ได้กินกับข้าวดอกพี่น้อง กินเล่น มื้อนี้บ่ได้กินกับข้าว มื้อนี้กินเล่น ถ้าใครชอบคลิปนี้ ผัดผักไชยาใส่หมี่ ผัดหมี่ใส่ผักไชยานะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ นะคะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ